สวัสดีค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชม ว่าจะปลูกผัก ดูสิ หิมะตกอีกแล้ว โอ้ ถ้าขืนปลูกผักก็จะตายหมดค่ะ หิมะเริ่มเยอะขึ้นแล้วนะคะคุณผู้ชม ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ